พาไปดูพี่ๆสทนทำหมันแมลงวันผลไม้
จะเป็นยังไง
ไปดูกัน
ไปดูกัน นี่ทุกคนอยากรู้ไหมว่าทำไมเราต้องทำแมลงวันให้เป็นหมันด้วย
อืม อยากรู้สิ
ก็แมลงวันผลไม้เนี่ยมันเป็นศัตรูของผลไม้เกือบทุกชนิด เราจึงต้องหาวิธีลดจำนวนของมันในธรรมชาติ เราก็เลยใช้วิธีทำให้มันเป็นหมันโดยการฉายรังสี
มามามาเรามาดูขั้นตอนกัน ขั้นแรกเราก็จะทำการเก็บไข่ใช้น้ำฉีดแบบนี้เลย หลังจากเราได้ไข่แล้ว เราก็จะทำการผสมอาหาร
โอ้
นี่เราก็ต้องเกลี่ยให้เท่ากันแบบนี้ปึ๊บปึ๊บืปึ๊บต่อมาเราก็จะหยอดไข่ใส่อาหาร
อ ม
เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ไมโลกับนมข้นหวานนะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิด หลังจากที่ผ่านระยะไข่แล้วมันก็จะกลายเป็นหนอน เราก็จะล้างหนอนออกมาอย่างนี้เลย เราจะเอาหนอนมาคลุกกับขี้เลื่อยนะ เพื่อให้เตรียมเข้าสู่ช่วงดักแด้ พอเราได้ดักแด้แบบนี้แล้ว เราก็เตรียมไปฉายกันเลย
แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้แมลงวันผลไม้ที่เป็นหมันออกมา เป็นการลดปริมาณแมลงวันที่เป็นศัตรูพืชในธรรมชาติให้มันลดลงนะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะไม่มีสารตกค้าง และมันก็จะปลอดภัยต่อธรรมชาติด้วยนะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ ว่าเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเราแบบนี้
ตอนหน้านะคะเราสองคนจะเอาเทคโนโลยีนิวเคลียร์อะไรมารีวิวอีก
อย่าลืมติดตามชมกันนะ
แล้วเจอกัน
บ๊ายบาย
บายจ้า